เครื่องยังช่วยหาเจอว่าพี่เจ็บตรงไหน แล้วก็มารักษาตรงจุด
ค่ะ ค่ะ
แล้วบอกว่ามันมันดีมากเลยจากที่ว่าสมองหนักๆหรือแขนพี่ที่จับอะไรไม่ได้
ค่ะ
ไม่เคยได้วาดรูปไม่ได้เขียนไดอารี่เหมือนเมื่อก่อน
ค่ะ
แต่ว่าเนี่ยพี่คิดว่าพี่ต้องกลับไปแบบได้เริ่มเขียนได้อะไรอย่างเงี้ย
จะหายไหมเราก็ไม่รู้
ค่ะ
แต่ก็รู้สึกว่าสบายตัวขึ้น รู้สึกว่าเราผ่อนคลายลงได้
ดีใจด้วยว่าพี่ลดลงได้จริงๆ
ค่ะ
จับไม่ได้ เอี่ยวไม่ได้
ค่ะ
ตอนนี้ดีขึ้นมากเลยค่ะ
ผมมีอาการที่ดีขึ้นแล้วก็ค่อนข้างที่จะใช้ชีวิตแบบสบายๆ โดยที่เราไม่ต้องตึงไม่ต้องปวดเหมือนที่เคยมี
เบาหลังเหมือนแบบเหมือนเราได้ยกอะไรออกไปจากข้างหลังพอกดลงไปปุ๊บเราแบบปวดตรงนี้ใช่ไหมอะไรเงี้ยคือที่เขาจับโดนทุกจุดจริงๆอะค่ะเราซื้อความสุขให้เราให้ร่างกายเราอะเนาะเท่าไหร่ก็ไม่แพงหรอกค่ะเพราะว่าเราได้มาทำแล้วมันผ่อนคลายจริงๆ
มันเป็นอีกทางเลือกหนึ่งสามศาสตร์นะครับทั้งไทยจีนแล้วก็ ปัจจุบันที่ใช้เครื่องมือเข้ามาช่วย อยากให้ทุกคนลองมาดูครับ มันก็คือความสุขถ้าเราไม่เจ็บไม่ปวด